การมอบ สังเกตอย่างหนึ่งนะคะว่าการให้ดอกไม้ที่นี่ จะแลกด้วยอ้อมกอดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพระชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุ้นเคยกันนะคะเพราะเราก็เจอกันมาครั้งสองไม่ใช่ครั้งสองครั้งเนาะเยอะมากๆนะคะแต่สำหรับที่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกสำหรับพัชชาด้วยใช่ไหมคะค่ะแล้วก็คชาเช่นกันเนาะแล้วก็น้องใหม่ของเราทั้งสองคนด้วยนะคะเอาวันนี้ก็เรียกว่าเป็นสีสันและก็ความบันเทิงที่มามอบให้กับน้องๆที่
ครับ ครับผม
เอช ไอ ซี นะคะอาเป็นไงบ้างความรู้สึกของแต่ละคนคะเราถามนนท์ไปแล้วเนาะอาที่คชาบ้างค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับ
จ้ะ
ก็ตื่นเต้นนะฮะมาครั้งแรกที่นี่แล้วก็น้องๆดู
ค่ะ
enjoy กับทุกๆเพลงเลย
อืม
โดยเฉพาะเพลงของน้องปอนั่งฟังอยู่ข้างล่างได้ยินปอบอกให้ลุกขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
ครับน่ารักมากเลยที่นี่ อ่าร้อยร้อยแรง
มันไม่เห็นภาพใช่ไหมมันอย่างนี้ นี่เป็นเด็กสมมติเป็นแก๊งนี้
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอาจารย์นะคะขอให้น้องๆขึ้นมาสู่การเพลงขึ้นเขาเรียกว่าโกรธลุกขึ้นมาเต้นเสร็จปุ๊บนั่งเลยว่ะ
มีการอายคนรอบข้างนิดนึงนะ
เหมือนเล่นลมเพลลมพัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาคายุวะหรือเปล่า
คืออยู่ข้างล่างไม่เห็นไงได้ยินแต่เสียงไง ก็สนุกมากครับน้องๆที่นี่น่ารักมากครับ
ไอ้ไรนะ
ฮะ นางเดี๋ยวเดี๋ยว นางเฮิร์ดนางเฮิร์ด
นกจ้า ฮะ
หน้าหน้าโฮ
ฮะ
เออเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะเออเจ็บแผลผีที่อะไรนะ
โอ้ผมไปไม่ถนัดเลย
เออไม่ถนัดอาจจะ
หน้าโฮหน้าโฮแปลว่าอะไร
ตอนผมบอกผมว่าตอนมาแรกแก่ๆบ้างเหรอ
เง
อะไรนะ หน้าโอ หน้าโอ ลา ลาโอ
ผมบอก
อ๋อลาโอ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แปลแปลแปล
ลาโฮ
เดี๋ยว
แปลว่า
วักวักออก
ลาโฮ อะไรที่เยอะๆไหมที่เยอะๆไหม
อ่ะลองเปลี่ยนคำไหม
ฮะ มี
ผมว่าคำนี้คำนี้มันเกินความสามารถผมนะครับ
มีคำอื่น จริงๆพี่ว่าเกินพี่เหมือนกัน
ใช่
ลาโฮมีใครมาอธิบายได้ไหมว่าแปลว่าอะไร
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาอธิบายหน่อย
อธิบายความหมายของคำคำนี้ภาษาใต้วันนี้นะคะ
มา เอาละครับวันนี้ถ้าเราไม่แก้ปัญหาตรงนี้กันนะครับจะไม่กลับกรุงเทพนะฮะ
เอาเราไม่ได้เราไปไม่ได้เราไปไม่ได้ อ่ะ
ลาโฮ
ลาโอไม่คุ้น ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่หาเจอแล้ว
โอเคครับมา
พี่หาเจอแล้ว น้องบ้าน้องบ้า น้องบ้ามานี่เดี๋ยว มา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  มามา มา
มา เจอเจอ
อ่า อ่านี่แหละที่ดูจากหน้าตาแล้วเหมาะมาก
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
ตัว
ชื่อนายอิสระสิงห์งามนะครับโย
อิสระซี่ครับ
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
อิสระสิงห์งามครับ
อ่า
อ๋อ
อิสระเสนาครับ
เออ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้านนี้ด้านนี้นี่นักเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ โอ้ยสับป้าด้วยที่ของไทยเลยนะ
อ่า อ่าเมื่อกี้คำว่าอะไรช้า
ลาโฮ
ๆลาโฮ
แปลหน่อยแปลหน่อย
ลาโฮ ลาโฮคือ
มากันมากมาจนลาโฮ
อ๋อ
ลาโฮโตชึง
เออ
ลาโฮโตชึงเงี้ยไหมมันคล้ายๆอย่างนี้ไหม
อ่า
ไม่
อ่ะขอโทษขอโทษครับ
ไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ขอโทษเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือ ผมไปอยู่กรุงเทพปีเดียวไม่รู้คนใต้ที่ไหนบัญญัติคำนี้ลงไปอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยว อ่า
รวดเร็วมากนะ
คือคำว่า ลาโฮ
ลาโฮไม่ตึ้งว่ามากันมากัน
คือ มากันมากมายในวันนี้
มาเดี๋ยวผมแปลให้ฟัง
มากันมากมาย
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าลาโฮไม่ถึงว่ามากันมากมากนะ
เออ
ลาโฮหมายถึงว่ามากันมากมายนะครับวันนี้นะครับ
ใช่ไหม เออ โอ้ อ่าเข้าใจเข้าใจเอาเป็นว่า
ชัดเจน
เข้าใจละ
มากันมากมายในวันนี้
ครับผม
อ่าพระอาจารย์พระอาจารย์ต่อค่ะพระอาจารย์คะคำถามแรกเรายังไม่ไปไหนเลยค่ะค่ะเป็นไงบ้างคะ
มาทุกครั้งได้สับไหลทุกครั้งเลยค่ะคราวที่แล้วได้อะไรไปนะงานเข้าแล้วปะโถเอ้ยแต่ว่าดีใจค่ะน้องๆที่นี่ลุกเร็วนั่งเร็ว
ค่ะ อืม
ฮ่าฮะเอออยู่ในคำสั่งกันดีสั่งให้กรี๊ดก็กรี๊ดสั่งให้ร้องก็ร้อง
ค่ะ
สั่งให้ลุกก็ลุก
ค่ะ
นะ
อืม
ลุกปุ๊บ แกลืมสั่งให้เต้นไงแกสั่งแต่เออชุดลุกขึ้นมานะ
เออผมก็ลืม ขอขอโทษครับขอโทษครับ
เอ อปะโถเอ้ยแต่ว่าดอกไม้ที่นี่แลกมาด้วยอ้อมกอดจริงๆค่ะ
จริง
และนี่เป็นเป็นนานๆครั้งจะมีชายหนุ่มเอาดอกไม้มาให้แพทเยอะขนาดนี้
ๆอ่าฮะ ค่ะ จ้ะอืม
เกือบทั้งหมดอายุน้อยกว่าหมดเลยภูมิใจ
เออ
ภูมิใจมาก
ค่ะ
นะคะมี
อาจารย์อาจารย์ฝากมาบอก
มีอาจารย์เอาดอกไม้ให้ฉันด้วยเออ
เออให้ด้วย
เออนะดีใจค่ะแล้วก็
เอา ค่ะ
มีน้องคนนึงนอกจากกอดแล้วใส่สอกคอกันไปด้วยนะคะ พี่แนะนำว่าให้รับผิดชอบเป็นช่อนะคะดอกเดียวไม่พอ ฮะ
อะไรนะ
มีได้กอดเลย ใช่ไหม เออฮะ เฮ้ยที่นี่เขา มีมีมีวุ้นแปลภาษาไหม หรือยัง
อ่าโอเคเอา
หยิบอะไรหยิบอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนนท์บอกนนท์บอกว่าผมไม่ทันจริงๆมันเร็วมากเอาปอค่ะ
อ่ะน้องปอเป็นไงบ้าง
มีความสุขครับสนุกมากสนุกไหมครับ เนี่ยน่ารักอย่างนี้ไง
อ่า
คือผมมาคือผมมา Hatyai บ่อยครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
พ่ออยู่สงขลา
ค่ะ
บ้าน อะไรนะ รักมาก รักอย่างแรงเลย พูดไม่ค่อยได้นะครับ ก็ผมมา Hatyai บ่อยแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้มาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะใช่ครั้งแรกๆสำหรับ We Love เช่นกันนะคะรวมถึงนนท์ด้วยเนาะสำหรับแคมปัสนะคะเอาละค่ะบรรยากาศวันนี้มันคือสีสันที่แบบเราได้เพิ่มเติมเข้ามาเอาเป็นว่าให้นิดนึงแล้วกันเนาะเพราะพี่จริงๆเราก็แบบพูดเรื่องเพลงเรื่องอะไรกันมาเยอะด้วยความที่เป็นดีเจแล้วพูดเพลงของน้องๆบ่อยมากแต่อยากรู้ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยรู้สึกยังไงกับเพลงของแต่ละคนบ้างดีกว่าแบบชอบมากน้อยแค่ไหนอ่าไหนใครชอบเพลงของพี่นนท์บ้าง
ครับผม
อ่า ชอบเพลงของนนท์ตรงไหนคะ
แน่นอนว่าต้องเป็นหน้าตานักร้องอันดับแรก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขาพูดไหม
เออ
บอกเลยเพลงผมขายหน้าต่างเดี๋ยวไม่ใช่ขายหน้าตาเสริม
อ่า
มาถึงจุดนี้ได้ด้วยหน้าตาล้วนๆโอเคครับ
เดี๋ยวไปเคลียร์กันด้านล่าง
อะไรนะคะ
น่ารัก
มารักสิ
อ่า ไปต่อไปต่อไม่ได้แล้ว อ่ะตกลงสรุปว่าชอบเพลงของนนท์เพราะว่า เพราะว่าน่ารักนะคะเพราะฉะนั้นเพลงต่อไป อ่ะ
ถ้านนลงไปขนาดนี้แล้วผมต้องนอนแล้วอ่ะผมพูดเลย
ได้ต้องต้องต้องต่ำกว่านั้นอีกอะค่ะ อ่ะทีนี้ใครที่เป็นแฟนๆพี่กระชาชอบเพลงพี่กระชาตรงไหนคะชอบตรงไหนคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะชอบตรงไหน ชอบหุ่นยนต์
เฮ้ย
ชอบหุ่นยนต์ค่ะ
อินไซต์มาก
ดูเอ็ม วี แล้วอ่ะ
เหรอคะ
อ่ะเล่าที่มาที่ไปหน่อยไหม
อ่ะที่มาที่ไปของคำว่าหุ่นยนต์หน่อย
ไม่ใน เอ็ม วี เพลงให้ฉันทนเหงาเดียวดายรักเธอมันจะมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งซึ่งนางเอก
ค่ะ จ้ะ
เอ็ม วี บอกหุ่นยนต์ตัวนี้เหมือนคชาซึ่งน้องคนนี้ดูแล้ว
ยังยังต่ำไม่พอยังต่ำไม่พอ
เดี๋ยวนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วช่วยแคร์อีกสองคนที่เหลือด้วย
อ๋อที่เหลือที่เหลือที่เหลือ
นะโอเค
เอาต่อไป งานของพี่พชาบ้างไหนใครได้ดู เอ็ม วี บ้างแล้ว ชอบชอบตรงไหนคะโทษนะคะโทษนะอ่ะชอบตรงไหน
หนูเพิ่งพี่หนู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 เพิ่งรู้จักพี่เขาวันนี้แหละค่ะ น้องตอบ
เขาบอกว่าน่ารักค่ะมีคำอื่นที่เขาพี่ถามว่าเพลงของพี่ประชาเป็นยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะมากนะคะ พี่เข้าใจพี่เข้าใจแล้วว่าพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมพระชาถึงถึงรั้งคชาไว้เพราะไม่นั้นถ้าต่ำจากนี้หนูจะลำบากแล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วจริงค่ะเพราะว่านี่สุดทางแล้ว
ตอนนี้ภาระมันก็ตกอยู่ที่ปอแล้ว
ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมนะ
ค่ะมันอยู่ที่ปอแล้วนะคะกิฟซี่ค่ะ
เล่นแล้วด้วยอ่ะห้ามมุกซ้ำ
มันคงจะเป็นอย่างนี้แล้วแหละ
ไม่ไม่มุกมุกมุกซ้ำแล้วเล่นไม่ได้แล้วเราเล่นไปแล้ว
อ๋อมุกซ้ำเหรอโอเคครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ค่ะเอาต่อไปขอเป็นขอเป็นกิฟซี่แล้วกันนะปอ
ครับ
คงคงต้องมุดเวทีแล้วนะครับผมกิฟซี่มาหน่อยมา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 
กิฟซี่มา ตามสัญตามสัญญาที่ให้ไว้กับกิฟซี่เดี๋ยวนะกิฟซี่บอกกิฟซี่เดี๋ยวนะ
เอาละครับกิฟซี่ขึ้นเซตสองนะครับชิคกี้ กิฟซี่เซตขึ้นไปแล้วกิฟซี่เซตขึ้นไปแล้ว
นั่งนั่งหน่อยนั่งหน่อย
กิฟซี่เซตเปิดสวยงามเซตเปิดสวยงามมากกำลังกระโดดขึ้นเซตไปแล้ว
อ่า เดี๋ยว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 
เขาเป็นนักวอลเลย์
อ๋อ
ประวัติเขาโชกโชนมาก
เป็นนักวอลเลย์เหรอครับ
ใช่ครับ
แพ้แพ้ ดูดูท่าทางจะตกหนักเหมือนพี่ออนอุมานะครับ
ไม่คือตอนแรกเนี่ยกิฟซี่บอกพี่ว่ากิฟซี่อ่ะเต้นไม่เป็นนะคะแล้วพอแล้วพอเพลงมาปุ๊บรอจังหวะประมาณสักสองสามวินาทีหลังจากนั้นพี่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าอะไรฮะ
นะแต่ว่ากิฟซี่ชอบพี่ปอมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชอบชอบชอบพี่ปอตรงไหนคะ
เอวเขาดีค่ะ
สักทีไหมล่ะสักทีไหม พูดเล่นนะครับพูดเล่น น่ารักมากนะครับ
ค่ะ
ใครทำผมให้เนี่ยกิฟซี่ เอาเพื่อนทำให้เพื่อนทำให้
โอเค อะไรนะฉันที่บอกว่าช่วยเต้น เต้นโชว์กับพี่ปอหน่อยอ๋อเต้นโชว์
เดี๋ยวผมข้องข้องใจอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
ทำไมเขียนคิ้วติดกันขนาดนี้ อ๋อมันชนกัน ก็ยังว่าทำไมอะไรนะ เต้นคู่กัน
อ่าเขาบอกว่าให้เต้นเหมือนพี่ปออยากให้โชว์นิดนึงคือกิฟซี่
ช่วยร้องหน่อยช่วยร้องหน่อย
อ่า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 บน
เอาเพลงอะไร
บนเวทีนะ
บนเวที
กดกดไหลย้อนแล้วกันกดไหลย้อนเอาแบบ step ง่ายๆ ที่แล้วขึ้นมาไม่ต้องกลัวเวทีถล่มอ่ะ
โทษนะครับอาจารย์เวทีรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ คุณเล่นคุณเล่นมา เฮ้ย เต้นไม่เป็นอ่ะขอเด็ดเด็ดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมา
เอาละครับมวยคู่นี้คู่นี้
เขาเรียกว่าเริ่มไหนยา
เอาละครับมองกล้องใส่ลูกขวา
เดี๋ยวเดี๋ยว หนูบอกแล้วหนูบอกแล้วว่าโรงเรียนเนี้ยขึ้นเร็วลงเร็ว แป๊บเดียวมันไปละ
เต้นไม่เป็น ครับ ผมอยากรู้ว่าเป็นจะขนาดไหนนะฮะ
นะ ดีแล้วที่เต้นไม่เป็นนะคะเดี๋ยวพี่ปอตกงานนะ
ครับผม
ปะโถเอ้ย
โอเค พี่มีความรู้สึกว่านนท์อยากจะพูดอะไรบางอย่างหลังจากที่ได้ชมโชว์เมื่อกี้ไปแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ขอคำนิยามหนะครับนนท์
ค่ะค่ะสั้นๆสามคำค่ะสามคำ
สามคำแล้วมันน้อยไปสำหรับกิฟซี่ครับ
อืม
สามคำมันน้อยไป มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ
เพื่อจะอธิบาย
ภาพวันนี้จะอยู่อีกสิบปีข้างหน้าของผม ครั้งหนึ่งนะครับเคยมา Hatyai นะครับเคยเจอ นะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ชื่อกิฟซี่นะครับเขาเป็นนักวอลเลย์นะครับอยู่บ้านเพื่อนเรียกไอ้บ่าวนะครับ ขอเสียงให้กิฟซี่หน่อย
เกสซี่นับจากวันนี้น้องจะอยู่ในใจของทุกคนค่ะ
อยู่ในใจพี่ไปเลยกิฟซี่จ๋า
คิ้วกิฟซี่ก็จะอยู่ในใจ
เอาละครับกิฟซี่ under กิฟซี่ under กิฟซี่
ฝากฝากไปถึงอาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะว่าเมื่อไหร่ต้องการต้องการนักพากย์นะคะติดต่อได้ที่นนท์นะคะรับรองว่าเกมนี้สนุกแน่นะคะเอา
ครับ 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 มีทุกอย่างฮะยกเว้นประโยชน์นะครับนักพากย์คนนี้นะ พอแล้วฮะครับ
อ่าโอเควันนี้ก็พอเป็นน้ำจิ้ม <laughs> อ่าพัชชาเป็นอะไรคะ <laughs> พัชชายังค้างอยู่นิดนึงอ่า อ่าฝากผลงานกับน้องๆหน่อยดีกว่าค่ะอ่ะ
อ่ะอีกแล้วเหรอฮะ
ทำไงได้ยืนหัวแถว
คือมันลืมทุกอย่างเลยนะครับกิฟซี่มาเปลี่ยนชีวิตผมเลยนะฮะ
ค่ะ
ฝากผลงานใช่ไหมครับ
ค่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะเมื่อสักครู่นี้มีอาจารย์มากระซิบบอกพี่ว่า
ครับ
อยากจะทราบว่าน้องๆคนไหนคิดว่าตัวเองหน้าเหมือนพี่ๆทั้งสี่คนนี้บ้าง
โอ้โห มากิฟซี่มา ไปแล้วลุกขึ้นเร็วเพื่อนเชียร์แล้วลูก
น้องคนไหนหน้าเหมือนพี่ทั้งสี่คนบ้างเหรอ
ใช่ คิดว่าตัวเองหน้าเหมือนพี่เขาบ้างมีไหม คือ คือจะบอกว่าไม่มีใครกล้าขึ้นมาหรอกจริงๆแต่พี่ให้ทุกคนลองดูนะว่านนท์คิดว่าคนไหนน้องๆคนไหนที่ใกล้เคียงกับหน้าตาเรา
คือจริงๆจริงๆผมเพิ่งเป็นมนุษย์ได้ไม่นานนะครับ ใจ ใจสองทับหนึ่ง
เหรอคะ
ใครฮะ
คนไหนคะ
ใครฮะ
อ่า คนนั้นคนนั้น
เอาฮะเพื่อนๆตบมือดังๆให้หน่อยครับตบมือดังๆให้หน่อยครับ มา
มาเลยมาเลย
โอ้โห
อันนี้อันนี้อาจารย์เขาฝากมาเขาฝากมา
อันนี้ให้เลือกก่อนว่าหน้าเหมือนใครคะ
อ๋อหน้าเหมือนคชา
เหมือนพี่พัชชาเหรอ โอ้ไม่ใช่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแหวกทางให้เขาหน่อย
และแล้วนะครับวันนี้นะครับเด็กชายเคงบก็ได้พบพี่ชาย
เดี๋ยวมาข้างหน้ามาข้างหน้าข้างหน้า
เอาแล้วเทียบเทียบเขา
อย่าให้ตกไฟกันเร็ว ยืนท่าเดียวกันทำไม
แล้วหน้าด้านหลังกรุณาดูด้านหลังด้วยนะคะ พี่พี่พี่ถามจริงๆอ่ะได้มาเจอน้องต่างแม่เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ดีใจนะครับที่วันนี้ผมก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าผมมีน้องชายอยู่ภาคใต้เหมือนกันนะครับ
อ่ารู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจที่มีพี่ชายครับ นี่แหละ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะน้องอะไรคะน้องอะไรคะ
ชื่ออะไรฮะ น้องอะไรนะฮะ
คะ น้องใจ
น้องใจน้องใจขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณน้องใจ ค่ะ
พี่คชา